ใครมี3เหรียญนี้ระวังรวย
กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้นะครับ3เหรียญหายากราคาแพงใครมีรวยนะครับจะเป็นเหรียญอะไรบ้างเนี่ยก็ต้องมาติดตามแล้วก็มารับชมกันใน คลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนไปรับชมอย่าลืม กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ทั้ง3เหรียญนี้เนี่ยผมบอกก่อนว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญทั้งนั้นนะครับและเกินหน้าเหรียญไปเยอะหลายเท่าเลยนะครับก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเริ่มจากเหรียญแรกนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ1บาทนะครับ เหรียญ1บาทเนี่ยก็ราคา1บาทนะครับเราสามารถนำไปซื้อสินค้าได้ในราคา1บาทนะครับแต่ถ้าเหรียญของคุณเป็นแบบดังต่อไปนี้นะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่หลักร้อยเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือ เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2529 นะครับเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2529 เนี่ย ในวงการนักสะสมเนี่ยซื้อขายกันอยู่ในราคาหลักร้อยต้นๆถึงหลักร้อยกลางๆนะครับขึ้นอยู่กับบล็อกขึ้นอยู่กับสภาพนะครับถ้าเป็นช่อฟ้าหางสั้นเนี่ยก็ราคาหลักร้อยต้นๆถ้าเป็นช่อฟ้าหางยาวก็หลักร้อยกลางๆนะครับอยู่ที่สภาพแล้วก็ความสวยงามของเหรียญด้วยถ้าเหรียญสวยมากก็จะแพงขึ้นมาอีกนะครับแต่ถ้าเหรียญผ่านการใช้มาเยอะหน่อยก็จะถูกสักหน่อยนะครับซึ่งเหรียญ1บาทปี29เนี่ยยังพอจะพบเจอได้อยู่นะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตเนี่ย ว่ากันว่าก็ยังหลักล้านเหรียญนะครับดังนั้นเนี่ยจึงมีหลุดในตลาดเขาเรียกว่าหมุนเวียนระบบหมุนเวียนนะครับไม่ว่าคุณจะไปซื้ออาหารซื้อกับข้าวซื้อขนมขึ้นรถลงเรือยังพอมีโอกาสเจอได้อยู่นะครับสำหรับเหรียญ1บาทปี29เนาะ เหรียญที่2นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ10บาทนะครับ ถ้าคุณนำไปใช้นะครับก็10บาทเท่านั้นเหรียญนะครับใช้ซื้อสินค้าหรือจะไปขึ้นรถลงเรือก็ได้10บาทนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับราคาจะอยู่ที่หลักร้อยกลางๆก็คือเหรียญ10ปี31นะครับไม่ต้องดูเยอะเลยครับเหรียญนี้ดูแค่ว่าเป็น10บาทปี31หรือเปล่าดู2จุดพอไม่ต้องดูหลายจุดนะครับ10 31นะครับถ้า เป็นเหรียญ10บาทปี31นะครับราคาจะอยู่ที่หลัก ร้อยกลางๆนะครับ ก็สำหรับสภาพที่สวยๆเนี่ยก็ราคาอยู่ที่หลักร้อยกลางๆนะ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานก็จะอยู่ที่หลักร้อยต้นๆนะครับ เหมือนที่ผมเคยยกตัวอย่างอ่ะสมมุติเราไปซื้อของแบรนด์เนมชิ้นหนึ่งสมมุติราคา500 บาทนะครับ ถ้าเราซื้อในช็อปเนี่ยมือหนึ่งสวยๆเลย ใส่ถุงสวยๆ500นะครับ แต่ถ้ามีคนเอามาขายเราเป็นของแท้นะ แต่เป็นมือสองนะครับ สภาพก็ต้องลดหลั่นลงมาถูกไหมต้องไม่ใช่500แล้ว เพราะว่า500นั่นคือสภาพสวยๆในช็อปนะครับ โอเค เหรียญที่2ผ่านไปอ้อลืมบอกอีกนิดนึง เหรียญ5บาทปี31ราคาคือ5บาทเท่าหน้าเหรียญนะครับ ต้องเป็นเหรียญ10เท่านั้น ก็รบกวนทุกคนแยกแยะให้ออกด้วยนะครับ เหรียญ10กับเหรียญ5ไม่เหมือนกันนะครับ โอเคเนาะสำหรับเหรียญที่2เหรียญที่3ครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญที่ระลึกเนี่ยอาจจะพบเจอได้ยากนิดนึง แต่เชื่อว่าหลายๆคนมีนะครับ ก็คือเหรียญนี้ครับ เหรียญ10 บาทงานต้นไม้แห่งชาติ งานปีต้นไม้แห่งชาตินะครับ ซึ่งเหรียญนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยสภาพถ้าสวยๆเลยนะครับ ราคาอยู่ที่หลักร้อยไปปลายถึงหลักพันนิดๆนะครับสำหรับสภาพที่สวยๆนะครับ แต่ว่าถ้าผ่านการใช้ก็อยู่ที่หลักร้อยกลางๆ เพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยคนเน้นเก็บสภาพสวยกันซะมากกว่านะครับ เป็นเหรียญ10 บาทงานปีต้นไม้แห่งชาตินะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้พบเจอกันบ่อย ถ้าคุณไม่ใช่นักสะสมนะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นนักสะสมเนี่ยก็พบเจอได้บ่อยอยู่นะครับ ก็ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะที่มีนักสะสมหลายๆคน ตามหากัน นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นข้อมูลของ3เหรียญที่มีราคานะครับ ต่อมาเรามาแบ่งปันเหรียญนะครับเรามาแบ่งปันเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญโสรสสมัยรัชกาลที่5นะครับ ตอนนี้มี4เหรียญนะครับ อยู่ในถุงแบบนี้เลยนะครับ เหรียญนี้เนี่ยด้านหลังเป็นรูปของพระสยามเทวาธิราชนะครับ พระสยามเทวาธิราชเนี่ยก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆ ปกปักรักษานะครับ ก็หากใครอยากได้ไปบูชานะครับ คือพระสยามเทวาธิราชเนี่ย ถ้าใครสังเกตที่ตราของ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ จะมีตราของพระสยามเทวาธิราชด้วยนะครับ บูชาแล้วเรียกทรัพย์ เรียกโชค เรียกลาภนะครับทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าพระสยามเทวาธิราชเป็นผู้ปกปักรักษาประเทศไทยนะครับ ใครที่อยากได้ไปบูชา ทักทายกันได้ที่ Facebook เมตตามหามงคลได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ทางด้านล่างแล้วนะครับ ร้านเราแบ่งปันกันในราคาที่กันเองนะครับ ไม่ได้เป็นหมื่นเป็นแสนแบบที่บางช่องบอกแต่อย่างใด นะครับ บางคนกลัวว่าเอ้ยแพงหรือเปล่าไม่ใช่นะครับคือราคาเนี่ยกันเองนะครับแต่ราคาอย่างที่ผมบอกมีขึ้นมีลงบางช่วงก็ราคาขึ้นบางช่วงก็ราคาลงนะครับขึ้นอยู่กับว่าเหรียญในตอนนั้นมีออกมามีคนขายเยอะแค่ไหนมีคนต้องการมากน้อยแค่ไหน นะครับบางช่วงเนี่ยคนต้องการมากแต่ว่าเหรียญเนี่ย คนขายน้อยช่วงนั้นก็แพงนะครับแต่บางช่วงเนี่ยคนขายเยอะแต่คนต้องการไม่เยอะมากก็จะถูกหน่อยนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญ5 บาทคุดเฉียงนะครับปี 22 22เนี่ยเป็นเลขคู่ดาวจันทร์นะครับเสริมดวงชะตามหาเสน่ห์นะครับพระจันทร์2ดวงเนี่ยโอ้โหเยี่ยมเลยนะครับใครอยากได้ไปบูชาทักทายกันได้ที่ทาง Facebook นะครับเมตตามหามงคล นะเหรียญนี้ราคาไม่แพงนะครับปี22ไม่แพงเนาะปี24อ่ะแพงปีเดียวคือ24 20 22ถือว่าราคายังทั่วๆไปนะครับยังสามารถเก็บสะสมกันได้อยู่ว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับก็ใครที่อยากได้อยากเป็น เจ้าของนะทักทายกันได้เลยนะครับแล้วก็มีปี20ด้วยนะครับปี20ก็มี นะครับ ก็ใครที่ต้องการเป็นเจ้าของนะทักทายได้ทางเพจเมตตามหามงคลนะครับร้านเรายินดีแบ่งปันให้คุณเสมอนะครับ ต่อมานะครับเป็น วัตถุมงคลตาอุณาโลม นะครับอุณาโลมเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์นะครับของเทพเจ้าเลยนะครับก็ใครบูชาแล้วเนี่ยมักจะมีโชคมีลาภมีเงินใช้ว่าอย่างนั้นนะครับนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะสามารถนำไป ร้อยเป็นเข็มกลัดก็ได้นะครับหรือว่านำไปเลี่ยมขึ้นคอได้นะครับหรือจะไปทำเป็นกำไลข้อมือก็ได้นะครับใครอยากได้นะวัตถุมงคลดีๆแบบนี้ ทักทายได้ทางเพจ เมตตามหามงคลเลยนะครับราคาไม่ได้แรงนะครับก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้อย่าลืมติดตาม Subscribe กระดิ่งให้กันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็คลิปถัดๆไปนะครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ ฟังให้จบนะแล้วค่อยคอมเมนต์สวัสดีครับ